ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อหนิงฝานปรากฏกายในกลุ่มศัตรูดาบมังกรครามก็ฟาดฟันปลิดชีวิตคนของวิหารเพลิงพระเจ้าไปกว่าสิบคนในพริบตาคนเหล่านี้ไม่แข็งแกร่งนักความเร็วในการตอบสนองจึงเชื่องช้าพวกมันถูกเฉินเซี่ยงสังหารราวกับวัชพืชบ้างศีรษะขาดบ้างถูกแยกร่างเป็นสองส่วนโลหิตสาดกระจายเป็นฉากนองเลือดแต่หากเทียบกับปราณสังหารที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยออกมาฉากเหล่านองเลือดเหล่านี้ไม่นับเป็นอันใด ปราณสังหารปลดปล่อยออกมาจากหัวใจเทพสังหารที่เต้นรัวราวกับไร้ที่สิ้นสุดทำให้ความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเพิ่มพูนมหาศาลกระทั่งมีความสามารถในการฆ่าที่ไม่อาจหาใดเปรียบ ปราณสังหารที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมทำให้คนของวิหารเพลิงพระเจ้าหวาดกลัวจนถึงขีดสุด อย่าไปกลัวมันมันแค่ขู่เท่านั้น ชายวัยกลางคนตะโกนพลางปลดปล่อยแรงกดดันที่รุนแรง ผู้ที่เหลือรอดในยามนี้คือชายชราเพียงไม่กี่คนพวกมันผนึกกำลังจู่โจมด้วยเพลิงที่น่าเกรงขามจนทำให้กำแพงน้ำแข็งค่อยๆละลายอย่างช้าๆเพลิงคือสิ่งที่เฉินเซี่ยงไม่เกรงกลัวโดยสิ้นเชิงแม้จะมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังของวิหารเพลิงพระเจ้าอยู่หลายคนเฉินเซี่ยงย่อมไม่กลัวพวกมัน ขณะที่เฉินเซี่ยงจะออกกระบวนท่าเขาก็ถูกเพลิงหลายสายก็กระหน่ำเข้าใส่ จิตวิญญาณเพลิงของพวกเจ้าไม่เลวอีกทั้งเพลิงของพวกเจ้ายังทรงพลัง เช่นนั้นข้าขอรับไปก็แล้วกัน เฉินเซี่ยงหัวเราะเขาอ้าปากแล้วโคจรทักษะปีศาจกลืนกินดึงดูดเอาเพลิงทั้งหมดเข้ามาในตันเถียนจากนั้นเผาพวกมันด้วยตันเถียนเพลิง พลังดูดกลืนของเฉินเซี่ยงรุนแรงมากแม้เพลิงของอีกฝ่ายจะรุนแรงแต่พวกมันกลับถูกดูดเข้าสู่ตันเถียนกระทั่งไม่นานเพลิงทั้งหมดก็ถูกเฉินเซี่ยงดูดกลืน เฉินเซี่ยงจำต้องกลั่นเพลิงที่ดูดซาบเข้ามาเพื่อเปลี่ยนให้เป็นปราณของตนซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องยากและยามนี้ทั่วร่างของเฉินเซี่ยงจึงลุกโหมด้วยเปลวเพลิงในขณะที่เขากำลังกลั่นเพลิงที่ดูดกลืนเข้ามา ใน ในยามนี้คนของวิหารเพลิงพระเจ้าหวาดกลัวอย่างยิ่งเพลิงที่พวกมันผสานเพื่อจู่โจมเมื่อครู่ต่อให้เป็นเหรินเซียนก็ไม่กล้ารับตรงๆแต่นอกจากเฉินเซี่ยงจะไม่เป็นอะไรแล้วเขายังดูดกลืนเพลิงเหล่านั้นเข้าไปด้วย ปีศาจ คนของวิหารเพลิงพระเจ้าเริ่มฉุมฉุดขึ้นได้ว่าเฉินเซี่ยงเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเพลิงและเป็นนักปรุงยาแต่พวกมันคาดไม่ถึงว่าเพลิงของเฉินเซี่ยงจะทรงพลังขนาดนี้ แม้คนของวิหารเพลิงพระเจ้าคิดหลบหนีแต่ด้วยกำแพงน้ำแข็งที่มนุษย์น้ำแข็งสร้างไว้ทำให้พวกมันไม่อาจหลบหนีไปได้ พวกเจ้าต้องตาย เฉินเซี่ยงคำรามด้วยความโกรธปราณที่อันแน่นภายในมุกสวรรค์ในตันเถียนทั้งสามสิบเมตรถูกปลดปล่อยและแปรเปลี่ยนเป็นปราณมังกรจนทำให้พื้นน้ำแข็งปริแตกเป็นวงกว้าง เพลงดาบคลื่นคลั่ง ดาบมังกรครามสังหารปีศาจปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวในฉับพลันปราณดาบดูคล้ายคลื่นทะเลที่อัดแน่นไปด้วยคมดาบที่แหลมคมจำนวนมหาศาล คนของวิหารเพลิงพระเจ้าแผ่เสียงด้วยความเจ็บปวดหลังจากเผชิญเพลงดาบที่ใช้ออกด้วยพลังเต็มที่ของเฉินเซี่ยงพวกมันไม่สามารถหลบหนีและทำได้เพียงต้านรับคมดาบมหาศาลจนทำให้ทั่วร่างของพวกมันปรากฏรอยคมดาบมากมายแต่สำหรับผู้ที่อ่อนแอพวกมันถูกฟันจนกลายเป็นเศษเนื้อ หลังผ่านพ้นกระบวนท่าคนของวิหารเพลิงพระเจ้าเหลืออยู่เพียงสามคนเท่านั้นได้แก่ชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำหนึ่งคนและชายชราอาวุโสอีกสองคนซึ่งยามนี้ทั่วร่างของพวกมันเต็มไปด้วยบาดแผลรอยฟันที่ลึกลงไปถึงกระดูก เฉินเซี่ยงที่บรรลุนิพพานที่หกแต่กลับมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวจนคนธรรมดาอย่างพวกมันไม่อาจเทียบได้ยามนี้พวกมันเสียใจที่ยั่วยุเฉินเซี่ยงหากพวกมันไม่ยั่วยุยามนี้พวกมันคงนำอสูรน้ำแข็งทั้งหมดออกสำรวจไปทั่วดินแดนน้ำแข็งโบราณ เฉินเซี่ยงยังไม่หยุดแค่นั้นเขาข้ามมิติไปปรากฏข้างกายพวกมันทั้งสามก่อนใช้มือทะลวงร่างกายของพวกมันแล้วโคจรทักษะปีศาจกลืนกินเพื่อดูดกลืนเอาจิตวิญญาณเพลิงภายในร่าง เจ้า เจ้าดูดกลืนจิตวิญญาณเพลิงของพวกข้า ชายวัยกลางคนเผยสีหน้าแตกตื่นโดยปกติแล้ววิหารเพลิงพระเจ้าอย่างพวกมันจะช่วงชิงจิตวิญญาณเพลิงของผู้อื่นแต่ยามนี้พวกมันกลับเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำบ้าง เฉินเซี่ยงเงียบไม่ตอบเขาโคจรทักษะปีศาจกลืนกินเต็มกำลังเพื่อดูดกลืนจิตวิญญาณเพลิงของทั้งสาม เฉินเซี่ยงดึงเอาจิตวิญญาณเพลิงออกมาอย่างโหดเหี้ยมทำให้พวกมันเจ็บปวดอย่างที่สุด เฉินเซี่ยงได้จิตวิญญาณเพลิงครามมาสามดวงหลังจากผสานพวกมันเข้าด้วยกันจนพวกมันวิวัฒนาการเป็นจิตวิญญาณเพลิงฟ้า เฉินเซี่ยงสังหารชายชราทั้งสองคนไปและใช้สับวิญญาณเพื่อค้นความทรงจำของชายวัยกลางคนเขาอยากรู้ว่าวิหารเพลิงพระเจ้าควบคุมอสูรน้ำแข็งได้ยังไงและอยากรู้สิ่งที่พวกมันทำในดินแดนน้ำแข็งโบราณนี้ด้วย เรียกดวงจิตจากความตาย เมื่อชายวัยกลางคนสัมผัสได้ว่ามันกำลังถูกอ่านความทรงจำมันจึงตะโกนขึ้นด้วยความแตกตื่น เจ้าตายได้แล้ว เฉินเซี่ยงใช้สับวิญญาณจู่โจมจิตวิญญาณของมันโดยตรงทำลายจิตวิญญาณของชายวัยกลางคนจนดับสูญ เมื่อเฉินเซี่ยงได้ทราบบางสิ่งเขาจึงตื่นเต้นเป็นอย่างมาก คาดไม่ถึงว่าวิหารเพลิงพระเจ้าจะย้ายมาที่นี่พวกมันสังหารผู้คนมากมายอย่างลับๆทั้งยังช่วงชิงน้ำแข็งโบราณของพวกนั้นไป อสูรน้ำแข็งพวกนี้พวกมันได้มาจากน้ำแข็งโบราณ ในขณะที่อสูรน้ำแข็งโบราณหลับไหลพวกมันใช้ทักษะลับบิดเบือนจิตวิญญาณของอสูรน้ำแข็งกระทั่งควบคุมพวกมันได้เป็นจำนวนมาก หรือวิหารเพลิงพระเจ้าต้องการควบคุมดินแดนน้ำแข็งโบราณ ซูเหมยเหยากล่าวถาม ใช่ ในส่วนลึกของดินแดนน้ำแข็งโบราณนั้นไม่ธรรมดาพวกมันไม่กล้าเข้าไปจึงได้ใช้อสูรน้ำแข็งเข้าไปแทน ทำให้พวกมันได้น้ำแข็งโบราณมากมายและข้าก็รู้สถานที่ที่พวกมันเก็บน้ำแข็งโบราณไว้อยู่ที่ไหน นี่คือสิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงตื่นเต้นนั่นเพราะเขาไม่ต้องไปหาน้ำแข็งโบราณอย่างไร้จุดหมายหากเขามุ่งหน้าไปยังสถานที่เก็บน้ำแข็งโบราณของวิหารเพลิงพระเจ้าได้เขาก็จะได้น้ำแข็งโบราณที่พวกมันเก็บไว้ทั้งหมด เฉินเซี่ยงรู้แล้วว่าอสูรน้ำแข็งเป็นสิ่งมีชีวิตในสมัยโบราณพวกมันถูกวิหารเพลิงพระเจ้าควบคุมและวิหารเพลิงพระเจ้าก็รู้ว่าภายในน้ำแข็งโบราณมีอสูรน้ำแข็งอยู่ ดังนั้นวิหารเพลิงพระเจ้าอาจกำลังขยายกองทัพอสูรน้ำแข็งนำพาอสูรน้ำแข็งจำนวนมหาศาลท่องไปทั่วดินแดนน้ำแข็งโบราณเพื่อเก็บเกี่ยวน้ำแข็งโบราณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อสูรน้ำแข็งเหล่านี้ถือกำเนิดในดินแดนน้ำแข็งโบราณไม่มีผู้ใดรู้ที่มาของพวกมัน แต่พวกมันสืบพันธุ์ได้ทรงพลังแต่ แต่ไร้ซึ่งสัมผัสระวังหากต้องเผชิญหน้ากับการลอบจู่โจมในฉับพลันพวกมันจะไม่อาจป้องกันและถูกสังหารอย่างง่ายดาย เฉินเซี่ยงเร่งมุ่งหน้าไปยังที่ตั้งของวิหารเพลิงพระเจ้าในดินแดนน้ำแข็งโบราณตามความทรงจำที่ได้มา ผู้เชี่ยวชาญของวิหารเพลิงพระเจ้ารู้วิธีใช้น้ำแข็งโบราณพวกมันได้รับหน้าที่เสาะหาน้ำแข็งโบราณนอกจากพวกมันจะได้อสูรน้ำแข็งแล้วพวกมันยังได้สมบัติที่อยู่ภายในด้วย เฉินเซี่ยงรู้จากความทรงจำของชายวัยกลางคนว่าวิหารเพลิงพระเจ้าจะเก็บน้ำแข็งโบราณจำนวนมากไว้ด้วยกันเมื่อพวกมันอยู่รวมกันก็จะเกิดพลังความเย็นที่หนาแน่นรุนแรงและมีความพิเศษอย่างที่สุดแต่วิธีการใช้งานความเย็นเหล่านั้นชายวัยกลางคนไม่มีสิทธิ์รู้ตัวมันได้รับหน้าที่เพียงเสาะหาน้ำแข็งโบราณเท่านั้น สถานที่เก็บน้ำแข็งโบราณอยู่ในส่วนลึกของวิหารเพลิงพระเจ้าพวกมันแอบสร้างวังขนาดยักษ์ย้ายไว้ใต้พื้นหลายปีที่ผ่านมาวิหารเพลิงพระเจ้าอยู่อย่างสงบแต่พวกมันก็แอบส่งคนมาควบคุมดินแดนน้ำแข็งโบราณอย่างลับๆหากเมื่อใดที่แดนสวรรค์ชั้นสิบฟื้นฟูเต็มที่บางทีพวกมันอาจกลายเป็นเจ้า แผนการและการกระทำของวิหารเพลิงพระเจ้านั้นลึกล้ำและแยบยลกว่าขุมกำลังโบราณมากเฉินเซี่ยงที่ได้ทราบแผนการของพวกมันถึงกับเสียวสันหลังหากวิหารเพลิงพระเจ้าเก็บตัวจนแข็งแกร่งด้วยนิสัยของพวกมันพวกมันคงเข้ายึดครองทั่วทั้งแดนสวรรค์ชั้น สิบ เฉินเซี่ยงใช้เวลาเดินทางสามวันเต็มกระทั่งมาถึงภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ย้ายที่ศูนย์กลางของภูเขามีทางเข้าถ้ำอยู่ที่นี่มีการคุ้มกันแน่นหนาและยากที่จะแอบเข้าไป ด้วยเป็นสถานที่สำคัญย่อมต้องมีผู้ทรงพลังคุ้มกันอยู่หากต้องเผชิญหน้ากับการรุมล้อมของผู้เชี่ยวชาญระดับเซียนจวินหรือเหรินเซียนเฉินเซี่ยงก็ยากที่รับมือ ดังนั้นเขาจึงจะวางแผนเข้าวังใต้ดินของพวกมันอย่างเงียบๆได้เวลาทดสอบทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงแล้ว เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นหิมะตกและมีสายลมที่รุนแรงพัดพาหิมะเหล่านั้นไปทั่วทุกพื้นที่ ด้านนอกถ้ำมีเพียงอสูรน้ำแข็งและคนของวิหารเพลิงพระเจ้าคุ้มกันแต่ข้างในกลับไม่มีคนและยังมืดมากอีกด้วยหลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงเซี่ยงเกิดความคิดเขาแปลงร่างเป็นหิมะที่มีขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือลอยไปยังปากถ้ำหากเขาแปลงร่างเป็นผีเสื้อจะดูน่าสงสัยเกินไปยามนี้มีสายลมและหิมะพัดพาเข้าไปในถ้ำเฉินเซี่ยงที่อยู่ในร่างก้อนหิมะจึงแอบปะปนเข้าไปภายในได้อย่างง่ายดาย หลังจากเฉินเซี่ยงเข้าไปในถ้ำได้เขาจึงแปลงร่างเป็นก้อนหิมะกลิ้งไปตามพื้นเฉินเซี่ยงเข้าสู่ส่วนลึกของถ้ำได้อย่างง่ายดายซึ่งการลอบเข้ามาถือว่าสำเร็จ เฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นแมลงขนาดเล็กบินไปตามทางเดินอันมืดสลัวอย่างระวังแม้เขาจะแอบเข้ามาได้สำเร็จแต่ยังกลัวผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ภายในตรวจพบหากพวกมันตรวจพบพวกมันอาจเร่งเก็บน้ำแข็งโบราณใส่อุปกรณ์เก็บของไปหากเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ยากจะครอบครองน้ำแข็งโบราณซึ่งเขาไม่อยากเสียโอกาสนั้นไป เส้นทางภายในถ้ำกว้างมาต่อให้คน เจ็ดถึงแปด คนเดินเรียงขาวขวางเข้าไปยังไม่ใช่ปัญหาจากการสำรวจของหลงเสวียอีปลายเส้นทางนี้จะนำไปสู่วังขนาดยักษ์ย้ายที่อยู่เบื้องล่างซึ่งสามารถกระโดดลงไปตามเส้นทางนี้ตรงๆได้ เมื่อเฉินเซี่ยงมาได้ครึ่งทางจู่ๆเขากลับพบคนที่อยู่ด้านหน้าเขาจึงเร่งแปลงร่างเป็นก้อนหินขนาดเล็กและหยุดนิ่งบนพื้น ใครกันที่เข้ามาในดินแดนน้ำแข็งโบราณ มันผู้นั้นทำลายกองทหารของเราจนหมดหากเทียบกับแดนสวรรค์ชั้นสิบคนของเราถือว่าแข็งแกร่งมากไหนพวกมันจะมีอสูรน้ำแข็งอยู่ด้วยแต่พวกมันก็ถูกสังหารทั้งหมดจิตวิญญาณของพวกมันก็ถูกทำลายก็ไม่เหลือชายคนหนึ่งเดินออกมาจากถ้ำหรือจะเป็นฝีมือจักรพรรดินีปีศาจแห่งนิกายเสียงสวรรค์ แต่เป็นไม่ได้นางกำลังยุ่งอยู่กับธุระของนางกลุ่มของหวังเจียนเทียนและกู่ตงเฉินก็ไปแดนสวรรค์แล้วแม้จะยังมีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเหลืออยู่บ้างแต่ข้าคิดว่าไม่ใช่ฝีมือพวกมัน อย่างสัวเจี้ยนเซวีนก็ต้องคอยคุ้มกันสำนักสังหารปีศาจเฉินเซี่ยงแห่งนิกายสยบมังกรก็ไม่น่าจะออกไปไหนภรรยาของมันก็กำลังถูกตระกูลโหมรุกรานจักรวรรดิเฉินปิงเทียน ยังไงซะตอนนี้ผู้ที่ลงมือยังสมควรอยู่ในดินแดนน้ำแข็งโบราณแห่งนี้ เฉินเซี่ยงที่อยู่ในร่างก้อนหินถูกเตะกลิ้งไปตามทางเดิน บัดซบ เฉินเซี่ยงสบถด่าทอในใจจากที่พวกมันพูดคุยดูเหมือนพวกมันจะรู้แล้วว่าคนของวิหารเพลิงพระเจ้ากลุ่มนั้นถูกสังหารไปหมดแล้ว โชคดีที่เฉินเซี่ยงไม่แปลงร่างเป็นคนพวกนั้นไม่งั้นเขาคงโดนพบได้ง่ายๆหลังหลังจากรอให้พวกมันจากไปเฉินเซี่ยงก็แปลงร่างเป็นแมลงบินเข้าไปต่อ เส้นทางทอดลงสู่ส่วนที่ลึกมากๆจากขนาดทางเดินของมันดูเหมือนจะสร้างเพื่อให้คนจำนวนมากผ่านเข้าไปก่อสร้างได้ง่ายเฉินเซี่ยงเดาว่าภายในนั้นอาจมีผู้คนและอสูรน้ำอยู่แข็งเป็นจำนวนมาก เฉินเซี่ยงผ่านทางไม่ง่ายนักภายในนั้นมีข่ายพลังมากมายที่ไม่อาจสัมผัสโดนโชคดีที่เฉินเซี่ยงผ่านไปได้เพราะเขาเห็นตำแหน่งของพวกมันจึงสามารถเลี่ยงได้ จากที่เห็นวังที่อยู่ข้างล่างนี้มีการป้องกันที่แน่นหนามากแต่เฉินเซี่ยงก็แอบเข้ามาได้ ทางเดินทอดยาวลึกลงไปใต้ดินเฉินเซี่ยงเดาว่าระยะทางของมันอย่างน้อยๆต้องยาวถึง สองพัน จ้างมีข่ายพลังป้องกันมากกว่าสามร้อยข่ายหากจะมีคนเข้ามาคงต้องให้ปรมาจารย์ข่ายพลังเปิดทางให้ ในระหว่างที่เฉินเซี่ยงเคลื่อนไปตามเส้นทางเขาพบผู้คนมากมายเดินสวนขึ้นมาคนเหล่านี้ทำหน้าที่ลาดตระเวนคุ้มกัน จากรอยขุดดูเหมือนที่นี่จะสร้างมาแล้วอย่างน้อยสิบปีหลงเสวียกล่าว เมื่อสิบปีที่แล้ววิหารเพลิงพระเจ้าอยู่ที่นี่เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าพวกมันจะลงมือได้เร็วขนาดนี้ เมื่อเดินทางมาถึงใต้ดินเฉินเซี่ยงพบทางผ่านที่กว้างขวางมืดสลัวซึ่งเหมาะให้แอบเข้าไปแต่บริเวณนี้ก็มีคนคุ้มกันอยู่มากแม้พวกมันจะไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่หากมันร่วมมือเฉินเซี่ยงก็ยากจะสังหารยิ่งหากจะจำกัดพวกมันให้หมดคงต้องใช้เวลาสักพักทั้งยังทำให้เกิดการต่อสู้รุนแรง หากไม่มั่นใจว่าจะทำสำเร็จเฉินเซี่ยงจะไม่ลงมือซึ่งยามนี้เฉินเซี่ยงก็ปล่อยให้ผู้ที่ครอบครองจิตวิญญาณเพลิงสองคนหลุดลอยไปแล้ว หลังพ้นผ่านเส้นทางไปก็จะถึงวังที่อยู่ใต้ดิน เฉินเซี่ยงเคลื่อนผ่านกำแพงโลหะหนาและมุ่งหน้าไปยังโถงขนาดยักษ์ย้ายที่มีการคุ้มกันแน่นหนาแม้สถานที่แห่งนี้จะมืดสลัวแต่เฉินเซี่ยงสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เขาสังเกตเห็นว่าโถงแห่งนี้ดูราวกับสร้างขึ้นเพื่อจักรพรรดิ วิ วิหารเพลิงพระเจ้ากำลังเตรียมการอะไร หรือว่าพวกมันสร้างวังไว้เพื่อเจ้าแห่งจักรพรรดิในอนาคต แต่มันไม่ควรสร้างไว้ใต้ดินแบบนี้แต่ถ้าเจ้าแห่งจักรพรรดิจะอยู่ในนี้จริง มันควรจะเป็นเจ้าแห่งจักรพรรดิแบบไหนกัน เฉินเซี่ยงกล่าวในใจจากนั้นเขาจึงบินตรงเข้าประตูไปตามความทรงจำที่ได้มาอย่างระมัดระวัง ด้านหลังประตูจะเป็นทางเดินที่นำไปสู่คลังขนาดยักษ์ย้ายตำแหน่งของมันอยู่ศูนย์กลางของวังเฉินเซี่ยงต้องมุ่งหน้าไปตามทางเดินให้ช้าลงเพราะที่นี่มีข่ายพลังคอยคุ้มกัน ข่ายพลังเหล่านี้เป็นข่ายพลังที่ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปภายในหากเกิดสัมผัสกับข่ายพลังเหล่านี้เข้าผู้เชี่ยวชาญที่คุ้มกันอยู่ภายในจะทราบเฉินเซี่ยงต้องระวังยามนี้เขาเดินมาได้ไกลแล้วจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เส้นทางแห่งนี้ไม่มีหน่วยลาดตระเวนมีเพียงข่ายพลังที่ไม่ธรรมดาพวกมันทรงพลังและยากจะแก้ต่อให้เป็นปรมาจารย์ข่ายพลังมาเองหากจะผ่านเส้นทางนี้ไปเงียบๆก็ต้องใช้เวลาหลายวันในการทำลายข่ายพลังเหล่านี้ แต่เฉินเซี่ยงใช้เวลาเพียงสามชั่วยามในการผ่านเข้าไปเฉินเซี่ยงทราบแล้วว่าการควบคุมพลังของตนให้ดีนั้นสำคัญขนาดไหนเพราะหากเขาทำไม่ได้เขาคงไม่อาจผ่านทางได้ง่ายขนาดนี้ ยามนี้พลังของเฉินเซี่ยงยังได้เกินไปจึงไม่อาจใช้พลังมิติได้อย่างสมบูรณ์เพราะหากทำได้เฉินเซี่ยงคงผ่านมิติเข้าไปภายในคลังได้อย่างง่ายดาย คลังของพวกมันไม่ธรรมดาข้าสัมผัสได้ถึงพลังความเย็นที่น่าสะพรึงกลัวที่แผ่ออกมาหรือมันจะมีอะไรที่ไม่ธรรมดาอยู่ในนั้น หลงเสวียอีกล่าวด้วยความประหลาดใจ เจ้าสำรวจข้างในได้หรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ได้พลังความเย็นที่น้ำแข็งโบราณแผ่ออกมาหนาแน่นเกินไปเจ้าไม่รู้หรือว่าแค่สัมผัสเทพของข้าไม่อาจทำความเข้าใจน้ำแข็งโบราณได้ปรุโปร่งสัมผัสเทพของข้าจึงถูกความเย็นพวกนั้นขวางไว้ ที่ด้านหน้าคลังมีประตูเหล็กบานใหญ่หากจะเข้าไปเฉินเซี่ยงต้องข้ามมิติเท่านั้น หวังว่าในนั้นจะไม่มีตัวตนที่ทรงพลังแต่หากว่ามีก็อย่าให้พบข้าเลยเฉินเซี่ยงกล่าวในใจ แม้เฉินเซี่ยงจะแปลงร่างเป็นยุงตัวเล็กๆแต่พลังภายในร่างของเขายังมีเท่าเดิม เขาจึงสามารถใช้กฎแห่งมิติเปิดประตูมิติผ่านเข้าไปภายในได้ หากเป็นทั่วไปการเปิดประตูมิติจะทำให้พลังมิติผันผวนง่ายต่อการตรวจพบแต่กฎแห่งมิติที่เฉินเซี่ยงมีได้ผสานรวมเป็นหนึ่งกับธรรมชาติทำให้ยามเปิดประตูมิติดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติและไม่ทำให้พลังมิติผันผวน นึกไม่ถึงว่าจะมีคนอยู่ในนี้ เฉินเซี่ยงตกใจถึงเขาจะไม่เห็นตัวคนแต่เขาสัมผัสถึงมันได้ ภายในคลังแห่งนี้มีน้ำแข็งโบราณขนาดเล็กและใหญ่เป็นจำนวนมากมีรูปร่างหลากหลายทั้งแสงที่เปล่งยังหลากสี น้ำแข็งโบราณคุณภาพดีจำนวนมหาศาลความเย็นที่พวกมันแผ่ออกมาทรงพลังซึ่งบอกได้ว่าน้ำแข็งโบราณที่อยู่ภายในคลังแห่งนี้คือน้ำแข็งโบราณที่ถูกเลือกสรรมาเป็นอย่างดี แต่เรื่องที่ว่าจะมีสมบัติอยู่ภายในหรือไม่นั้นเฉินเซี่ยงเองก็ไม่ทราบเขาไม่มีเวลาดูและต้องเร่งย้ายน้ำแข็งโบราณเหล่านี้ออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้น้ำแข็งโบราณเหล่านี้จะไม่มีสมบัติภายในแต่หากดูจากรูปลักษณ์ของมันสมควรขายได้ในราคาสูง พวกมันสองคนทรงพลังมากคาดไม่ถึงว่าวิหารเพลิงพระเจ้าจะซ่อนผู้เชี่ยวชาญเอาไว้เท่าที่ดูพวกมันน่าจะเป็นเหรินเซียนขั้นสุดท้ายไม่ก็เพิ่งบรรลุเซียนจวิน เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงปราณเพลิงที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองแผ่ออกมาซึ่งแม้พลังความเย็นของที่นี่จะหนาแน่นและรุนแรงแต่ความร้อนยังแผ่ทะลุออกมาได้ แต่แม้พวกมันจะทรงพลังพวกมันยังต้องสงวนพลังภายในร่างเพื่อคุ้มกันตนเองจากการถูกน้ำแข็งกัดกิน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะชุบชีวิตจักรพรรดิน้ำแข็งตามที่เบื้องบนสั่งได้ลุล่วงแต่หากจักรพรรดิน้ำแข็งถือกำเนิดใหม่ได้เองทำไมต้องให้พวกเราทำที่พวกเรายอมมาที่นี่ก็ได้เพียงจิตวิญญาณเพลิงไม่กี่ดวงซ้ำยังไม่รางวัลอื่นๆจากเสียงที่ได้ฟังเป็นเสียงคนหนุ่ม เฉินเซี่ยงตกตะลึงกับคำกล่าวของพวกมัน คาดไม่ถึงว่าพวกมันจะชุบชีวิตจักรพรรดิน้ำแข็ง มังกรน้อยเจ้ารู้จักจักรพรรดิน้ำแข็งหรือเปล่า มันทรงพลังเทียบเท่าเจ้าแห่งจักรพรรดิหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไง แต่ข้าว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับดินแดนน้ำแข็งโบราณเจ้าแมวขาวก็เคยบอกไว้ว่าเมื่อก่อนที่นี่ไม่ใช่ดินแดนน้ำแข็งหิมะหลงเสวียอีกล่าว ใช่เทพยักษ์ขาวกล่าวแบบนั้นแต่ยามนั้นที่นี่ก็อันตรายมากแม้เป็นเจ้าแห่งจักรพรรดิหรือเทพยักษ์ขาวเองก็ยังไม่กล้ามาที่นี่เกิดอะไรขึ้นกับจักรพรรดิน้ำแข็งกันแน่ เฉินเซี่ยงเริ่มคิดแผนเคลื่อนย้ายน้ำแข็งโบราณโดยไม่ให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองรู้ตัวหากทำได้สักครึ่งหนึ่งของน้ำแข็งโบราณทั้งหมดก็ถือว่าดีแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ